สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดผัดแหนมใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ แหนมซี่โครงหมูใส่วุ้นเส้น ใส่มะเขือเทศนำ มันเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เห็นหุงบ่น้อเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ ก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง อยู่ดีสำบายทุกคนเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรง มื้อเช้านี่ป้าเดือนอัดคลิปยังบ่ทันได้ลาพี่น้องเลย โทรศัพท์ป้าเดือนบ่ดี ตัดตับอันหนึ่ง ป้าเดือนก็ย้านบ่มีคลิปลงก็เลยเอาลงเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์บ่ค่อยดี บ่ค่อยดี จักเป็นอิหยัง ซื้อมาใหม่ๆก็เป็น โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เก่าก็คือกันไปเบิด ป้าเดือนก็จักเป็นแนวใด ห่าลางมื้ออัดคลิปแล้วฮอดตั้งแต่บ่เข้าในแกลเลอรี่ไว้ ถ้าโหลดคลิปลง หาก็บ่เห็นห่าลางเทื่อ คือสิเต็มเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนว่าสิไปร้านก็บ่ทันได้ไปจักเทื่ออยู่ มีปัญหาแต่โทรศัพท์เบิดปีเบิดชาติเลยป้าเดือน จักเป็นแนวใด อันนี้ป้าเดือนมาต้มน้ำให้เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำมันต้องต้มเทไว้ใส่คูลเลอร์ให้เย็นแล้วก็ไปกรอกใส่ตู้เย็นให้เขาเจ้ากินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนต้องต้มน้ำจั่งซี้ประจำ น้ำกรองแล้วก็เอามาต้ม มาต้มให้เพิ่นกิน มื้อหนึ่งก็ต้มหลายกาอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คันต้มกานี่ไว้ยามมื้อเช้าก็กรอกใส่ขวด มื้อเช้าก็กรอกใส่ขวดเนาะ อันนี้มันเดือดแล้ว เดือดปุ้งๆแล้ว ป้าเดือนปิดแก๊สก่อน ป้าเดือนกรอกใส่ขวดแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ คันแขกคนมาก็ต้มหลายๆเอา ต้มแล้วก็เย็นแล้วก็เทใส่คูลเลอร์ แล้วก็ไปกรอกทีหลังเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็กรอกใส่ตู้เย็น อยู่บ้านป้าเดือนก็ต้มน้ำกินคือกัน พ่อแม่ป้าเดือนพาต้มน้ำกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ เบิดบ้านโคกกลางบ่มีผู้ใดเฮ็ดหั่น มีแต่พ่อป้าเดือนไปนาก็เอาหม้อนึ่ง ก็กาหน่วยใหญ่ๆเอาไปต้ม ต้มให้มันเย็นไว้ สมัยแต่กี้เขาเจ้าต้มเย็นแล้วเขาเจ้าก็เทใส่อูแอ่งน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เทใส่โอ่งไว้ ไว้กินน้ำแซ่บๆ หลังๆมาก็ไปซื้อคูลเลอร์มาไว้ท่า เทใส่ไว้กินเนาะ ไปนาก็ไปต้มแต่น้ำกินเบิดปีเบิดชาติพ่อป้าเดือน ป้าเดือนก็เลยติดกินน้ำต้มมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ไปทางใดก็กรอกใส่ขวดไปกินนำเนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคือป้าเดือนลองเบิ่ง อันนี้เป็นนั่นกระดูกซี่โครงหมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผัดใส่มะเขือเทศนำแหน่ แล้วก็ผักกาดขาวนำแหน่ กิน เส้นก็สินุ่มๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นั่น ก็ปรุงตามใจชอบ ผู้ใดอยากกินนั่นแบบใดก็ปรุงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของป้าเดือนก็สุกแล้ว ป้าเดือนก็สิปิดก่อน เบิ่งวุ้นเส้นนุ่มๆ กินฮอดมื้ออื่นก็บ่เบิด กินฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ห่าลางมื้อเพิ่นบ่ได้สั่งเฮ็ดกับข้าว ป้าเดือนก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ อันนี้ป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวกินเองดอกนี่ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ให้เขาเจ้ากินนำดอก เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวกินแล้ว มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดน้ำเงี้ยวกินเนาะค่ะเนาะ น้ำเงี้ยวใส่อันเลือดแดงๆ ป้าเดือนก็บ่ได้ถ่ายลงยูทูบดอก เพราะว่าลูกเต้าเขาเจ้าก็มา ผู้นั้นผู้นี้ก็มา เพิ่นบ่ให้ถ่ายลง ก็บ่ถ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ยามคลิปนั้นป้าเดือนลบถิ้มก็ญ้อนนั่นลูกเขาเจ้ามาอยู่ในกล้องนำป้าเดือน ป้าเดือนก็เลยลบถิ้ม ว่าเพิ่นบ่ให้ลงกล้องนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยมาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินจั่งค่อยลงเจ้าของ มื้ออื่นแฮ่ง มื้อใดน้อเพิ่นสิมาพักหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนแฮ่งสิบ่มีเวลาแฮง สิรับใช้เขาเจ้า เพิ่นสิมาพักอยู่ ลูกเขาเจ้าสิมาพักอยู่ เขาเจ้าสิลงมา ลูกหลานเขาเจ้าสิลงมาพักอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ มันสิมีบ้านอยู่นี่อีก ป้าเดือนไปทำความสะอาดแล้วมื้อนี้ ปูที่หลับปัดที่นอนให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เวียกหลายป้าเดือน เพราะว่าเพิ่นสิมาพักอยู่นี่หลายคืน เทิงลูกหลานเขาเจ้าเนาะ ป้าเดือนก็เลยไปทำความสะอาด เป็นจั่งซี้ล่ะแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เวลาบ่ค่อยหลายปานใดดอก ป้าเดือนก็นอนดึกตื่นเช้าหลาย มื้อตื่นขึ้นมาก็ปวดหัว ตาบวมเลยเนาะค่ะเนาะ นอนดึกตื่นเช้าเลยก็ปวดหัว เพราะว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว เฮ็ดเวียกมาตั้งแต่ผัดใดเท่าใด ตั้งแต่หนีออกจากบ้านมา มาเฮ็ดงานตอนเฒ่า หนีจากครอบครัวมาเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะ ในบ้านเขาเจ้า จนเฒ่า ยังบ่ทันได้เซามีแฮงอยู่ ยังบ่ทันปลดเกษียณอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าสิไปอยู่บ้านตั้งแต่กี้ป้าเดือนตั้งใจว่า โอ้ย อายุ 55 ปีแล้ว สิเซา สิกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก่อน มันละบ่เป็นคือคำตั้งใจว่าจ้ะ เงินทองก็บ่มี ลูกหลานก็จักสิกินอิหยัง เกิดมาอยู่บ่เซาจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนก็เลี้ยงหลานน้อยอยู่ตอนนี้ จ้างเขาเลี้ยง ลูกหลานไป มีลูกมาให้ป้าเดือนนั่นเลี้ยงอีก ก็เลยต้องเลี้ยงหลานน้อยซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนใส่จานแล้วเนาะค่ะ ใส่จานมันตาแซ่บตาแซ่บนะ ป้าเดือนสิได้ไปนั่งกิน มากินนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ โอ้ย โตอิหยังเนาะ ป๊าด โตบักใหญ่บินมา ป้าเดือนสิเอากระทะแช่ไว้ซะก่อน จั่งค่อยล้างเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเทิงเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เดิกปานใดลางเทื่อป้าเดือนก็คุมเบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้เนาะ เวลาป้าเดือนบ่ค่อยมีเท่าใดดอก บางทีป้าเดือนไปทำความสะอาดบ้าน ไปเช็ดไปถูไปล้างห้องนงห้องน้ำให้เขาเจ้า บางครั้งป้าเดือนก็เอาติดมือไปนำ บางทีก็บ่ได้ติดมือไปนำเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ตาราง ไว้ห้องป้าเดือนนอน ป้าเดือนก็ยามเวลามารีดผ้ารีดหยัง จั่งค่อยได้เบิ่งคลิปให้พี่น้อง แต่ก็เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเบิดซุคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเบิ่งมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ บางครั้งก็คลิปยาว บางครั้งก็คลิปสั้น ก็เบิ่งบ่ทั่วกันเบิดซุคน ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ มันมีโทรศัพท์เท่านี้หนึ่งก็เบิ่งท่อเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ด อยากเบิ่งไปเบิดซุคนอยู่ก็ได้ส่ำเฮาเฮ็ดได้ล่ะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็รู้จักอยู่ดอก อันใดก็ได้ ป้าเดือนก็เลยมาเล่าให้ฟัง เวลาทำงานบางครั้งเพิ่นก็เอิ้นดู๋ดู๋เนาะค่ะเนาะ แนวเราเป็นคนใช้เพิ่น เว้าซะแล้วก็เป็นคนใช้ล่ะ บ่แม่นเป็นอิหยังดอก เป็นคนใช้คือเขาว่าเนาะ เป็นคนใช้เพิ่น เพิ่นเอิ้นไปใช้หยังก็เฮ็ดตามคำเพิ่นเอิ้นเนาะ เพิ่นใช้ไปไสก็ได้ไปคือว่าหั้นล่ะ แดดปานใดก็ได้ย่าง ค่ำปานใดก็ได้ไป คันเพิ่นใช้ เรามาเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะ ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด ป้าเดือนก็เลยเล่ายาวเลยบัดนี้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ให้ยอๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน ให้ไปง่ายมาคล่องเนาะค่ะเนาะ คือคำโบราณเพิ่นว่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ